ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแก้วพาเพลินเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เอามื้อนี้แอดจะได้มีโอกาสมาเฮ็ดคลิปของปู่สั่งรวยเนาะค่ะเมื่อวานนี้ แอดก็บ่ ได้เฮ็ดเนาะค่ะได้เฮ็ดช่วงแลงๆเนาะค่ะพี่น้องเกือบบ่ทันค่ะ เพราะว่าแอดก็ติดภารกิจเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อวานนี้ เอามื้อนี้แอดก็ได้ไปติดตามตัวเลขมาให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นก็ส่งมาให้ แอดสายด่วนสายตรงคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะ จังใดแอดกากราบขอบบุญขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะจังใด แอดกาขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เป็นกำลัง ใจให้แอดเนาะค่ะเนาะ ให้แอดได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เพราะว่าแอดกะบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดค่ะ แต่ว่าแอดกะ สิเฮ็ดให้เต็มที่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เอาเดี๋ยวแอดจะพาไปติดตามแนวทางของปู่สั่งรวยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาก็คือมีฮานอย แล้วก็ มือ อีก2มื้อเนาะค่ะเนาะก็จะมีลาวเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซึ่งมื้อนี้แอดจะได้เฮ็ดแนวทางตั้งแต่ฮานอยเนาะค่ะให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ เอาจังใดก็ ฝากพี่น้องกดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้องมักตัวใดก็ วงกลมไว้เอาค่ะ ให้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดพี่น้องก็ค่อยเอาเด้อค่ะเด้อค่ะ เพราะว่าแอดก็บ่สามารถสิบอกได้เนาะค่ะเนาะว่าตัวนี้ละสิออกตัวนั้นละสิออกเนาะค่ะเนาะค่ะจังใดก็ ฝากให้พี่น้องพิจารณาเอาค่ะ มักตัวใดค่อยเอาเด้อค่ะพี่น้องชอบตัวใดก็ตามค่ะ เอา จังใดก็ฝากพี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวแอดจะพาไปติดตามแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เด้อค่ะเด้อวันที่24กันยายน2565เด้อค่ะพี่น้อง เอาค่ะอีกสักครู่เดี๋ยวแอดจะพาไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอากราบสวัสดีพี่น้องเนาะค่ะเนาะค่ะเอาตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ แนวทาง อันนี้ก็คือของปู่สั่งรวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันที่24เดือน9 2565เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับแนวทางฮานอยเนาะค่ะ ของปู่สั่งรวยเนาะค่ะเนาะค่ะ เฉพาะกิจวิ่ง 3 กับ 4 เด้อค่ะพี่น้อง 3 กับ 4 เพิ่นจะให้มา 23 30 31 34 ที่เพิ่นวงกลมให้เนาะค่ะเนาะค่ะ จะมี 41 10 เนาะค่ะที่เพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ให้ แล้วก็จะมี 034 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาพี่น้องมักตัวใดก็ค่อยตามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ อันให้พิจารณาเป็นแนวทางเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่เด้อค่ะ วิ่ง 3 กับ 4 เด้อค่ะเด้อสำหรับเฉพาะกิจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาส่วนพิเศษเนาะค่ะพี่น้อง พิเศษของเพิ่นนี่จะวิ่ง 4 กับ 8 เนาะค่ะ วิ่ง 4 กับ 8 30 31 34 23 41 51 48 348 เนาะค่ะ แต่ว่าอันที่เพิ่นวงไว้ให้ก็คือ 48 เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ อย่าลืมว่าวิ่ง 4 กับ 8 เนาะค่ะ แต่ว่าเฉพาะกิจกับ 3 กับ 4 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พิเศษวิ่ง 4 กับ 8 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่าเพิ่นขีดเส้นใต้ให้เฮานี่ก็คือ จะมี 41 แล้วก็ 51 เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เอาจังใดก็ให้พิจารณาเป็นแนวทางเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็ค่อยเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แอดก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ เอาจังใดก็ขอให้โชคๆมั่นๆไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาไปกันต่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับแนวทาง ปกติเนาะค่ะ อันนี้ปกติของเพิ่นก็คือวิ่ง 7 กับ 8 เนาะค่ะพี่น้อง วิ่ง 7 กับ 8 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ จะมี 01 17 38 78 แล้วก็ 85 60 67 178 เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นขีดเส้นใต้ให้เฮานี่ก็จะมี 38 แต่ว่าที่เพิ่นวงให้ก็คือ 78 เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้อีกตัวหนึงก็คือ 67 เนาะค่ะ อย่าลืมนะคะวิ่ง 7 กับ 8 เนาะค่ะสำหรับปกติเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาไปติดตามกันต่อเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องมักตัวใดก็ค่อยเอาเด้อค่ะ มักตัวใดค่อยเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่าแอดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะว่าสิออกตัวใดเนาะค่ะ เอาไปต่อสำหรับ VIP เด้อค่ะพี่น้องเด้อ VIP วิ่ง 6 กับ 4 เด้อค่ะ 6 กับ 4 แต่ว่าที่เพิ่นให้เฮามา 2 ตัวก็คือ 15 19 81 แล้วก็ 87 98 64 51 164 เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันที่เพิ่นขีดเส้นใต้เฮาก็คือ 15 กับ 81 เนาะค่ะ แล้วก็จะมี 64 เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ที่เพิ่นวงกลมไว้เฮาเนาะค่ะ เอาจังใดพี่น้องมักตัวใดก็ค่อยเอาเด้อค่ะเด้อให้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่ทันก็ให้แคปภาพเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แคปภาพเอาเนาะค่ะเนาะค่ะ เอา แอดก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นก็เป็นเพียงแนวทางให้เฮาแต่ว่าให้เฮาพิจารณาเอาให้เฮาอันนั้นเอาเนาะค่ะมักตัวใดก็ค่อยเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดแอดก็ขอบุญขอบคุณ FC เนาะค่ะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ